น่ารักจังเลยนะ มาทำอะไรคนเดียวงั้นเหรอจ๊ะน้องสาว จะไปคาราโอเกะกับพวกพี่ไหม หรือว่าหลงทางมากันล่ะ ฮะ เดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
จะทำยังไงดีนะ จะขอความช่วยเหลือจากที่ไหนดี
死んでいる。
เราจะทำยังไงดีนะ ฮะ
ชิชิเอาหน้าเอาหน้าไปสนุกกับพวกเราดีกว่านะจ๊ะ งั้นไปกันเลย Let's go
เอ๊ะ ต้องรีบหนี แล้วจะหนียังไงล่ะ กว่าจนขาไม่ขยับเลย
อืม อืม
เอ๊ะ
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมจะไปแจ้งตำรวจ
แล้วแกเป็นใครไม่ทราบอย่าเผือกอย่าเผือก
คามาโดะทันจิโร่อยู่ปีหนึ่งโรงเรียนนักล่าอสูร
ฮะ
มีพี่น้อง6 คน เป็นลูกชายคนโต และเป็นคนที่อบขนมปังที่ร้านเบเกอรี่ของที่บ้านด้วย
เออ เออ ถ้าเถนกูไม่ได้ถามถึงขนาดนั้นนะ อะไรของมันนี่วะ
แถมขนมปังที่ร้านน่ะ อร่อยจนต้องวนกลับมาซื้ออีกรอบเชียวนะ
เอ๊ะ อืม
เธอเป็นอะไรไหม
ฮะ
ชุดนั่นโรงเรียนเดียวกันนี่นา น้องสาวของฉันก็เรียนที่เดียวกัน ว่างๆ มาที่ร้านของฉันได้เลยนะ ไว้เจอกัน
อืม อืม
อ่ะ ยินดีต้อนรับครับ อ่ะ เธอ ที่เจอเมื่อตอนนั้นนี่
ฮะ
เจ้าพวกนั้นยังมายุ่งกับเธออยู่อีกเหรอ
เปล่าค่ะคือ วันนี้ จะมาซื้อ
ขอบใจนะ อ่ะ เลือกได้ตามสบายเลย
หือ มีความสุขจังเลย
<laughs>
ขนมปังหอมจัง
ขอบคุณมากๆนะครับ
เราจะพูดขอบคุณยังไงดีนะ แล้วเราจะมาที่นี่อีกได้ไหม จะไปสร้างปัญหาให้เขาอีกไหม
หืม
ฮะ เออ อืม อะ
อ่ะ ผมให้นะครับ
หือ
เป็นขนมปังที่อยู่ในช่วงทดลองขายนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่รังเกียจ ผมก็อยากได้ความคิดเห็นจากคุณจะได้ไหมครับ
หือ อืม
อืม
ขอบคุณมากนะ